สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาปล่อยว่าวเด้อครับ หัวแต่ปล่อยแล้วเมื่อกี้ เสือกสี่ในเนาะครับ
ผมไม่ใช่ไม่ใช่วะ
จุฬาเมตรหกสิบ เสียงสนูก็มันน่าจะหนักหัวโพดหรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจเด้อครับ มัน ฟังเสียงเบิ่งเด้อครับ โอ้ สนูบ่เปลี่ยนคีย์เลยครับ โอ้ เปลี่ยนแต่ตอนลมแรงเด้อครับ อันนี้ก็คือเห็นอยู่ไฟมึง ผมลองเฮ็ดสนูให้เสียงลึกแล้วเด้อครับ ตอนลมแรงก็คือว่าไนลอนเบอร์หกเอาบ่อยู่ครับ ขาดก่อนตลอดบ่เกินสองชั่วโมงครับ ถ้าลมสิบห้ากิโลเมตรขึ้นจั่งซี้ ก็คือว่าขาดเนาะ ผมก็เลยเฮ็ดให้มัน ถ้าลมแรงให้มันไปตู้ ให้มันตู้ทิ้งอะครับ ให้มันบ่หมุนจั่งบ่ค่อยขาด อันนี้ก็หัวแต่ทดลองเทื่อแรกเนาะ เสียงก็เลยอยากจะลึกแต่บ่ลึกเนาะ